ทางรับน้ำหนึ่ง อันนี้เป็นทางรับทลายใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ทางรับน้ำแบบนี้คือทางรับน้ำซ้อนกันกับทางรับทลายนะครับผมสังเกตไหมครับผม คือถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ ทำการตัดออกเลยครับผม ตัดออกเพื่อที่จะให้ ทลายได้ขยายเพิ่มอีกนะครับผมถ้าเป็นอย่างนี้คือมัน จะ หนีบเกินไปนั่นเองนะครับถ้าเป็นอย่างนี้คือเอาออกได้เลยครับเพราะว่าสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมก็จะมี แนวทางสาระ ดีๆเล็กๆน้อยๆที่จะทำให้เกิดประโยชน์แก่ท่านผู้ชมชาวเกษตรสวนปาล์มนั่นเองนะครับผม <coughs> วันนี้เข้าเรื่องเลยแล้วกันครับผม ปกติทางรับน้ำ จะไว้ ทางรับน้ำหนึ่ง อันนี้เป็นทางรับทลายใช่ไหมครับ แต่ทีนี้ทางรับน้ำแบบนี้คือทางรับน้ำซ้อนกันกับทางรับทลายนะครับผมสังเกตไหมครับผม คือถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ ให้ ทำการตัดออกเลยครับผม ตัดออกเพื่อที่จะให้ ทลายได้ขยายเพิ่มอีกนะครับผมถ้าเป็นอย่างนี้คือมัน จะ หนีบเกินไปนั่นเองนะครับถ้าเป็นอย่างนี้คือเอาออกได้เลยครับเพราะว่า เวลาพระอาทิตย์ มุมนี้นะครับผมพระอาทิตย์จะส่องมาด้านนี้นะครับผม ซึ่งตรงกับแสงแดดพอดีคือ เราต้องการเปิดให้ ทลาย ฝั่งนี้รับแสงเต็มที่นั่นเองนะครับผมเราจึงจำเป็นต้องเอาทางรับน้ำทางนี้ออกนะครับเพื่อที่จะให้ทลายขยายออกได้ง่ายนั่นเองนะครับผมคือไม่ต้องห่วงนะครับขึ้นเป็นสามชั้นแล้วนะครับผม ชั้นแรก ชั้นหนึ่งกำลังจะตัดออกนั่นเองนะครับผม นี่นะครับผมถ้าเป็นอย่างนี้ ทางรับ ทลายทางรับน้ำซ้อนกันแบบนี้เราสามารถเอาออกเลยนะครับผมเพราะว่ายังไง ก็ทลาย มี ชั้นที่สามกำลังออกเลยนะครับผม นี่นะครับอันนี้ทลายใหญ่ ชั้นนี้ก็ ต้นนี้ก็ถือว่าดกนะครับผม พันนี้ ต้นนี้ ทลายอัด เต็มต้นนี้ประมาณทลายหนักประมาณสิบห้ากิโลนะครับผมทลายกำลังอัด เดี๋ยวผมจะทำการตัดออกเลยนะครับผม ครับผมก็ แชร์ สาระประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่ท่านผู้ชมหลายๆท่าน อาจลังเลหรือเข้าใจครับผม อันนี้ช่วงนี้เป็น ช่วงหน้าแล้งนะครับผม ถ้าท่านผู้ชมเจอสภาพอย่างนี้ก็สามารถ ตัดออกได้เลยครับผมตัดออกแล้วเหลือไว้แค่ทางรับทลายนะครับผม ส่วนทางนี้เราก็ตัดออกเลยนะครับผมเพราะว่า ทางทางรับทลายมี ความใหญ่ความหนาอยู่นั่นเองนะครับผม พอเราตัดออกปุ๊บ ทางนี้จะแอ่นลง ทลายก็จะสามารถขยายได้เต็มที่นั่นเองนะครับผม เพราะ บางสายพันธุ์อาจต้องไว้ทางรับน้ำนะครับผมเพราะว่า บางสายพันธุ์อาจจะ ขึ้นฝั่งนี้นะครับแต่แบบนี้ขึ้นซ้อนเราเอาออกเลยนะครับผม ครับผมก็หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์สาระและเกิดประโยชน์ให้กับท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับผม เราชาวเกษตร ทุกท่าน ชาวเกษตรสวนปาล์ม มีอะไร สาระดีๆเสริมแนวคิดหรือ เสริมการ ดูแลสวนปาล์มก็มาแชร์แบ่งปันกัน นั่นเองนะครับผมสวัสดีครับ